ตรอ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของ DADA JUKKRU วันนี้เรามาอยู่กับสองคนนี้ด้วย แล้วก็วันนี้เนื่องในวันลอยกระทงนะคะเราก็จะพาทุกคนใน channel นี้ไปลอยกระทงด้วยกันที่สะพานหิน แต่ก่อนที่เราจะไปอีเอ้ยแต่ก่อนที่เราจะไปลอยกระทงนั้นเราก็ต้องไปเติมพลังกันก่อนใช่ไหมวันนี้เราก็มาฝากท้องที่ร้านป้านิดหมูกระทะจ้า ก็คือนะคะร้านป้านิดก็คือตักน้ำซุปเอง ก็คือของตอขอ อุ๊ย น่าอีสมาก มาแล้วของดิฉันน่าอีสมาก อีกคำหนึ่ง
A few moments later.
ทุกคนขาว่ามาที่สะพานหินแล้ว สวยมาก สวยไหมไม่เห็นเลย จันเรามาโผล่ที่ตลาดที่อ่าสะพานหิน มาเดินก่อนที่เราจะไปลอยกระทง นี่ น่ากินไหม อืม จ้า let me go จ้า
เจ็ดยี่แปดสิบสี่ยี่สิบเจ็ดยี่แปดสิบสี่ยี่สิบอ่ะถูกต้องครับ
จะ ปะ ใดๆก็คือว่านะคะของกินเยอะมากในชิน อ้าวดูดลีดูดลี ก็คือว่าตอนนี้เดียนก็กำลังมาเลือกกระทงที่แนวสะพานหินก็หลายร้านมากตรอ นี่นะคะเดียนก็ได้ กระทงมาแล้วแต่เราก็จะไปลอยพร้อมอธิษฐานในวันลอยกระทง กระทงร่วมเพื่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนแล้วเราก็ใช้กระทงอันเดียวกันทั้งหมดหนึ่งสองสามและสี่ก็คือใช้เดียวสี่คนเลยแล้วเราก็จะมาอธิษฐานกันทุกคนมาอธิษฐานกันเร็วโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะว้าไปกินอ่า ชาชิมกรอบ and ซาลิมใช่ไหม yes โยเจอเธออีกแล้ว ทุกคนเราว้ามาอยู่ที่ บัวลอยบขสแล้วนี่คือเราก็สั่งเป็น signature ของเขามากินเลยก็คือบัวลอย มันมีงาด้วยอ่ะนี่ นี่คือ มันเป็นบัวลอยของเขา เห็นไหม?